ยังบ่ทันฮู้เรื่องราว
อ้าวคำน้อยไปหยังคือยังส่งโศกเศร้าโศกาหยังไอ้บ่ถิ่มคำน้อยดอก
อ้ายบุญเคน บ่ให้คำน้อยโศกเศร้าจังใดอายเรื่องมื้อนี้พ่อกับแม่ยังบ่ทันฮู้เรื่องราวนำคำน้อยเลย อ้ายบุญเคนสิจังใดล่ะอาย
หมอบุญเคนเหรียญใจน้อง มโนตองได้ดีสวง ย้อนความเห็นแก่ตัวลงเมามัวเกิดดังพลอยสาวคำหน่อยพี่ลาบลอง อ้ายบ่ให้มอมน้องละทมปวดมโนเหงาเรื่องของเฮาทั้งสองพี่ลาบลองสบายได้ อย่าเสียใจเจ็บช้ำอ้ายขออาสาทำนำน้องให้ทวนทิ้ง ตามเงื่อนอย่างประเพณีขอคนนี้อย่าโกรธแค้น เป็นแฟนอายอย่าละทม เด้อคำน้อย คำน้อยเอ๋ย
จ้า
พี่สัญญาจนสิ้นเรื่องมันเป็นมลทินอายขอล่างขอสวย ขอคนสวยอย่าโศกเศร้าเอาคำเว้ารับประกันสละคำน้อย
อายบุญเคนแล้วยามใดอายบุญเคนสิขอน้องตามธรรมเนียมพ่อแม่ปัญหาใจอายว่าสิแก่เรื่องเมียเขาขาดยากันนั่นแน่นอนบ่ คำน้อยสมาเป็นเมียอายแล้วได้อาย
โอ้ยฟังนางไขว่าพ่อใจเป็นเมียอาย มโนชายแทบาปวง สายท่อนรักในสวง ดวงกำมลต้องปวดเหล่าในข้าวนี่นั่นแน่นอน คุณพ่อเอ้ยคุณแม่เอ้ยท่านผู้เคยอยู่สอนผัวหนึ่งเมียสองความปองดองสามัคคีย่อมบ่มีนั่นจริงบ่ บ่วงเสน่ห์มีสองขอมาค่าขอบุญเคียนโอ บอกคำน้อยยายคิดโง่เมียเก่าป่าเรียบร้อย สาวคำน้อยเสือชาย เด้อคำน้อย คำน้อยเอ๋ย
จ้ายังอาย
พี่สัญญาว่าจริงแท้บ่มีแปรเป็นอื่นอย่าขมขื่นในเรื่องนี้สาบานได้ว่าพี่ป๋า พี่สัญญาสิขอน้องตามธรรมเนียมไม่รีบด่วนว่าแต่งานบวชหมอคำเลินเรียบร้อยอ้ายสิหาผู้เฒ่ามาจ่าเว้าสู่ขอสละคำน้อย
โอ้อายบุญเจนสิมาขอคำหน่อยตามธรรมเนียมพ่อแม่ยติจ้า
ว่าต้องเสียใจดอกต้องขอตามฮีตามข้องอยู่ดอก
ถ้าอายบุญเจนบอกสิคำหน่อยก็ดีใจอยู่ดอกอาย คำหน่อยยันอายทิมอายป่าคำหน่อยนั่นนะ
ไม่ ถ้าเบิ่งเขาจะไปกินเมี่ยงกัน
เคยกินเมี่ยงบ่
สบาย ออกมา จ้า
ไอ้ไหมไอ้พ่อ
เอามันชื่อเรียงกันว่าหันแม่
เอาบ่ได้เฮ็ดหยังได้ล่ะ
เป็นหยังกันเนาะ
ว่าเห็นจังใด
เฮ็ดจังไหนตัวเห็นอยู่อ่ะ
กูเห็นอยู
เห็น่นี่หยัง
อยู่ใสเดี๋ยวนี้มันบอกไป
สู้เอากันแล้วที่จังหวะจังสั้น
เอาแล้ว
เอาจังไหนคือมีเถ่ามีแก
สมาเอาไงเอาใดแท้
โอ้คือยังซีทั้งพ่อวอพร้อมพำหมอไหมเฮานี่ตัดสินใจสิสู่ขอคำน้อย
แม่นละ
ทำตามเบื้องประเพณีเฒ่าแก่ว่าแต่งานบวชหมอคำเนินเรียบร้อยเฮาสิหาผู้เฒ่ามาจ่าเว้าสู่ขอจะได้ เอาแม่นหัวอีหยัง
อ้าว
หามือ
หัวเป็นตาสั่งเด้
หมอคำเลิศใส่
บอกคำเริ่มใส่
มันบ่ได้บวชดอก
ไอ้
เอามันเป็นหยังจังวางสั่นเดี๋ยวนี้
หมอคำเลิศกับคำแน่นั่นกอดกันพันกันลาวอ้าวมันมาแค่เอา
โอ้ย ไอ้ไหมไอ้พ่ออย่ามาเว่าเป็นล่างทางมาแมนหรือว่านาคำเล่นกับคำแน่น
อีหลี
เอากันแล้วล่ะเอากันแล้ว
โอ้ยเสียจังไดล่ะบาดเฮา
แม่นลิติไอ
เสื้อคำว่าเสื้อไอ้กัน จังหวะมันกำมาเราถามมันเบิ่งมันกำลังสิหนังมา
เอาอย่างที่เอาอะไรซะมึงไปเบิ่งครูตำสั่งแล้วผี หาคุหาเขาลักน้ำห้องไป
มึงถามกูเดี๋ยวเขาก็มาดอกกูกำลังยางมา
เสียหรอ
กูไปเข้าเดียว
อันตัวพอเสียตลาดนะ มันก็สิมานี่ล่ะมันสิมาหาหมดตัวอยู่
โอ้ยคันคือจังเฮาใครเด้บ่ได้บวชเป็นบ่ล่ะนี่เขาสิบวชมา
สถานมึงงวด
โอ้ยมาเป็นแต่เล็บตนแท้ที่พญาจารย์แท
เฮ็ดจังซี่มาเอาเมียสิมันก็ห้างบวชซะแล้ว
้
มาพอดีเว่าเอา
อ้าว คำแน่น
มันพากันเว้าเรื่องหยังกันอยู่เอื้อย
เอา
คำแน่น
จ้า
อีหลามันเป็นยังไงก็หื
เป็นจังไดครับแน่น
มันสิเป็นหยังเอื้อยคำน้อย
มันแมนบ่ล่ะ
เอาคือว่า
มันเป็นหยังดอก
จังไดคือว่า
บุญแช่นล่ะอยู่ไสน้องลา
หน้าคำเล่นสิห้างบวชบ่แม่นบ่
คำเล่นอยู่ไส
ไอ้คำเลื่อนสิมา
คือบ่เห็นมานำกัน
ไอ้คำเลื่อนสิมาตามหลังพุ่นล่ะเอื้อย
คือได้ยินข่าว อ๋อ
บุญเคน
อ้าวคำเล่น
มันคุยหยังกันอยู่ล่ะ
เอาก็กำลังเว้าเรื่องตัวอยู่แหละเป็นจังไดสิห้างบวชอีหลีตีเดียวเนี่ย
โอ้ย เฮานี่ก็สิได้ห่างบวชมาเอาเมีย
ฟังว่าไป
พิธีเสียทางบุญมาเบียดเมียแทนใดสันเดหมู่
คือว่าจังซั่นนะคำน้อย
แม่นอีหลีติไอ้คำเลิน ไอ้คำเลินสิห่างบวชอีพ่ออาจารย์ของโกธาแม่กำมาของเกียรติไง ออกมาเก็บดอกไม้อยู่ทางโค้งตรงพะเนียงนี่แม่อาย
นั่นแล้ว
สร้างมาให้เนาะ
ขั้นนังสั่นพอจ่ารุ่นคงอกแตกม่านเขาแทรกบวชห้างย้อนมาตักน้ำสางพะเนียงแท้เฮ็ดจังไดละบาดฮะคำน้อย
เฮ็ดจังไดล่ะอ้าย
โอ้ยนี่แหละน้องโบราณเว้า บุญของเฮานั้นมีน้อย พ่อแม่ตั้งตาคอยสิแถหัวตั้งแต่เศร้าเลยสูญเศร้าที่นึกว่า อาจบุเพมันแต่งตัง สายเน้นแต่งเสน่หาวาสนาหมอคำเล่นส่วนบุญนั้นมีน้อย น้องคำร้องคงควายเป่า ยามหมู่เฮา สิกลับตาว
แม่นอยู่นั่นแล้ว
แม่นแล้ว
พวกหมู่เฮามาฟังเป่า ขึ้นไปบ้าน แม่นพำกัน นา
ไป
คำแน่นเอ๋ย
ยายคำเลิน
บ่ต้องอายดอกคำแนน
แม่นสิอายอีหยังล่ะ
กายแน่ละเนาะ
มันก็ธรรมดาปุถุชนบ่แม่นปาด เกิดผิดพลาดพี่กับพร้อมพอใจแล้วสิแต่งงานตัวคำแน่น
แม่นี่ลีละละน้อง
แม่นอีหลีบ่อายคำเลิน
อ้าวแม่น
บ่ต้องอายดอกคำแน่น
บ่อายดอก
ไหนๆมันก็ไหนๆบ่แห้งแล้วล่ะ
นางเทิงอายซุ่มอาย
อายหยังเนาะ
ผู้มานำก้มหน้าเส
ว่าแต่อายดอกมันจังไดมันก็เป็นไปแล้วแหมี
ยง
บ่ต้องอายดอก
พวกพ่อแม่คงเครื่องย้ำนางกับตาบ้านคงจะเว้าดาประจา ว่ากาลีผู้บานเป็นมานแทรกกุศลบุญ พอจานล้วนคงโมโหดาพนังทางหาย ถึงสิอายชาวบ้าน ซุ่มเพิ่นมาซอยงานคงจะตานอินทาใหญ่ พอคำมีแม่แป้นคงดาปอย คำเน้นน้องเหตุจังได้ พี่เออ ใหญ่คำเลิน
อ้าว
น้องคงอายพวกอายเขาจ้า
ไม่ต้องอายดอกไป
บ่อายดอกบ่อายดอกไป
อายนี่สิรับผิดชอบเองกลับขึ้นไปบ้านเฮาไป
ไปบ้านโลด
จ้า
โอ้น้องจ๋าอย่าโศกายมองเศร้าความรักของเราไม่มีวันจืดจาง ไม่มีทางที่จะเสื่อมสลายหัวใจของพี่ชายยังหมายปองน้องนาง ความรักนี้ไม่มีใครอาจห้ามได้ฟ้าดินสลายจะขอตายเคียงนาง พูดจากใจไม่มีใครอาจกั้นกลางขอเป็นคู่สร้างรวมหอนอนเตียง ดาวเคียงฟ้าจันทราใส่ซองพี่ก็ต้องคู่น้องคู่น้องสมแล้วอย่าเหงา คนที่เว้า นินทาก็ตามสร้างข้าได้เป็นผู้สาทางอายบอกแค่ อย่าท้อแท้ต่อชีวิตเลยทุนหัวยอมเป็นผัวบ่แปรผัน บ่มีวัน ที่ลืมได้ โอ้น้องจ๋าอย่าโศกายมองเศร้าความรักของเราไม่มีวันจืดจาง ไม่มีทางที่จะเสื่อมสลายหัวใจของพี่ชายยังหมายปองน้องนาง ความรักนี้ไม่มีใครอาจห้ามได้ฟ้าดินสลายจะขอตายเคียงนาง พูดจากใจไม่มีใครอาจกั้นกลางขอเป็นคู่สร้างรวมหอนอนเตียง ดาวเชียงฟ้าจันทราใส่ซองพี่ก็ต้องคู่น้องคู่น้อง สมแล้วอย่าเหงา คนที่เบา นินทาก็ตามสร้างขาดได้เป็นผู้สาทางอายบ่แพ้ อย่าท้อแท้ต่อชีวิตเลยทุนหัวยอมเป็นผัวบ่แปรผัน บ่มีวัน สิลืมได้
บักหน้าคำเลินไปตักน้ำป่านนี่ยังบัทันได้มาตาเว้นกระตกตำคำคอยเข้ามาแล้วมันสิไปโกนย้ำใดโกนหัวโกนหางหือเขา
เฒ่าจานเอ้ย
หืม
เจ้าบ่เคยทำบุญบ่สั่งมามีตะล่อถือมีดโกนไว้จอรอ
ไม่หา เอา ตาย
รอโกนหัวหน้าคำเล่นแต่ตอนเช้าท่องจ๋าเว้าจมมาถอยเจ้ามาต่างไทยบ้านไทยเมืองเพิ่นแท้
เอา บ่ให้ข่อยจมจังใดเท้าป่านนี่ยังบ่ทันได้มาข่อยบอกแล้วข่อยบอกแล้วว่าอย่าแตงมันไป ให้ผู้ใดไปหาเก็บ
ข้าวก็แพงค่าแร
น้ำเศร้า ดอกขั้นเข้าไผไปเอาก็ได้อยู่ซ้ำพันไปกับหมูซุ้มบุสาวอีกด้วยสวยแล้วว่าตาวมามันผิดธรรมดาตั้งแต่โบราณเบ้า
ง กระปั๊ม ไก่กา
เจ้าเสียความข่อยบ่
เท่าอันนี้ คิดทางดีนะเป็นหยังโตเจ้าสังว่าเมาแต่คิดอ่าน
เนี่ย เอาใจ
พ่อใหญ่
บ่มามันสิผิดโบราณ
เอา
ยายเอ้ย
มันสิเป็นเขาเว้าเที่ยวแต่ว่ามันบ่
พ่อใหญ่ โอ้ยหามึงเลย้
โอ ยแต่มันมาแล้วบ่
สมาถือมีโกดดวงไงเท่สิไปแถหัวแถหางสิไปโกนหนวดโกนเข้าผู้ใดพ่อใหญ่
อ้าว เอาโกนหัวบักคำเลินมันมาแล้ววะอ่ะเฝ้ามาเฝ้ามามันยังคำ
หอยคน เกินหัวมาคำเลินพะนะ
ห่วยหา
สู้หัวหยังพ่อ
พ่อใหญ่เอ้ย
หืม
บักคำเลินมันไม่ได้บวชดอกมันไม่ได้โกนดอกไง
เอา เปียกจังวายจักสั่นฮะเนี่ย
มันกอดเมียมันแล้ว
เมียไผ
กอดเมีย
กอดเมียมัน
บักไปบักพ่อว่าบอกให้มันดีอีปันเมียเก่าน่ะเขาเลื่อนไปน้ำเบาตาโดดแล้วจูจะเอาไปทัวร์เนี่ยบ่เป็นมงคลเศร้าเบา
เม น นั่น
ไง
เมียหนังอีก
เอา
อันเมียใหม่มันได้ไง
เมียไม่ใส่
ไม่ไผอีกเขา
โอ้เมียใหม่เมียใหม่ว่าเมียเก่ามัน
ไม่ใส่
ตัวข่อยเห็นเต็มตาเลย
เอา
คำพระเจ้าบ่เสียตา ถามเนี่ยคำร้องเมืองเจ้าบ่เสีย
แม่อีคำร้องกำลังนำคนตุกข่อย
ถามลูกเบิ่งลูกเฒ่านั่นมันกำลังมาพอดีเฒ่านั่นมันกำลัง
เนี่ยคำร้องมาพอดี
ใส่ละมัน
มา ถามมันเบิ่งลูก
เอามานี่ดูละ
อาจารย์บอกไอ้คนหลงมาบอก
ปาดโธ
เอาไปหาคน
มันเด็ดขายหนาขายหนวดเถอะฮะนี่
บอกให้พญายรุ่นฟังเนี่ย
เอานางลง มันเมียนอีหลีบ่
แม่นี่ลีบ่ว่าลาเว้าพอโสฟังมึงกันน่ะ
มันก็สิแม่นอยู่ล่ะไอ้พ่อแล้วจังเว้าหรอกพ่อ
กำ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 กูแท้แท้ กำกูแท้แท้
เจ้าบ่เอิ้นเจ้าถือข่อยแท้อย่าเบิ่งแน่บ่ไปใส่
ห่วย เอาใจ
เจ้าเพื่อใจแล้วว่านำอีแม่กำนันคือข่อยตอนนี้
เอา ข่อยว่าไรเอิ้นเจ้าเท่ากับหมายาบ้าปวงเว้นกำคือข่อยห่วงย่านหน้าคำเลือลูกเจ้าเป็นบ้ากอดผู้สาวได้ดิเจ้าได้ยินบ่ใส่ละมัน
ไอ้ลาแม่มันถือว่าเป็นนังสัน
นั่นใส่ละมัน มันคือนานมาแท้
มันกำลังกด
ปาดเฮ้อ มาที่ขายหน้าขายหนวดกูแท้กูตีมีดปาดคอหอยเอาจะเปียงหนึ่ง
อาจจะสับไว้
ป้าเถอะ เอา
อัน
มาแล้วบ่
ไอ้พ่อ จะบอกให้พอไป
เออบอกแล้วบอกแล้วฟัง
มึงเบาแก้โตเอาโลด
โอ้ยหมอคำเล่นอาสาสู้
เอา
ทั้งหัวใจดู สงสารน้องผู้ปองไฟ
บ่ย่านเพราะไอ้บ้านไอ้เมียงผล
ทางบวชพาสลาไปตัดสินใจเอากูสอน ในตอนนี้นั่นแน่นอน ตะเว้นสวยแดดแก่หอน ยังเสียงอ่อนในสายตาไฟโกธาโมโหอีพอรุ่นนั้นโหมหอน
มันเห็นบาปเฮ็ดกรรมเฮ็ดเวรผ่านมีทะลุถึง
คำเลินวอนมิดาเจ้า
ปาดโอ้
โปรดเห็นใจอีกคำเลินเน่ ที่เท้าเฮ็ดให้พ่อแม่ เกิดผิดบังในเถื่อนี้
แกหัวต่อไป
พอใจเท้า หักที่นาง นาง
ว่าจังไหนคำเลิน
พ่อแม่เอ้ย บุญว่าเคยได้บวชสร้างทางบุศลพ่อแม่แต่ง
เอา
ขอให้พ่อแม่แปลงขอคำเนียนาดนองให้ผมสอนเปลี่ยนบุญเนี่ยตอนพ่อ
ปาด บักคำเลิน เสียแห้งกูหักกูแพงกูเลี้ยงมึงมากูพามึงไงกูขออาศัยมึงอย่างเดียวนั่นคือกูอยากเห็นฝ้ายผ้าเหลืองจากมึงเท่านั้นที่เสียดึงพ่อกับแม่ขึ้นจากขุมนรกสู่สวรรค์แค่นี้ล่ะมึงที่บวชให้พ่อกับแม่บ่ได้บ่ คำเลิน
พ่อ
มันบวชบ่ได้ไง
เอา
คำบวชเนี่ยอยู่ทางไหน
คือสิบวชให้พ่อบ่ได้ดอกพ่อ
หมายความว่ามึงอยากได้เมีย
ครับ
เอาถ้ามึงอยากได้ลูกได้เมียมึงเก่าซักบ่ต้องมายุ่งเกี่ยวพ่อกับแม่คำเลินมึงได้ยินป่ะ
โอ้แล้วมันใจดีแต่พ่อใหญ่
แต่ว่าพ่อกับแม่สิขอประกาศเลิกร่วมงาน คอยสิปรึกษาเจ้าได้จังไดเท้าในเมื่อว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมากระหันทันด่วน คอยต้องเลิกล่มไม่มีปัญหาเอา ผ่านมาฟังทางนี้พ่อแม่พี่น้องผู้มาซอยงานบุญเกิดขาดทุนมหาศาลเพราะว่างานนี่มันห่างนาคเอาหางหลงเด่นวางพเนียงจนน้ำคุณคนสิบวชบ่มีบุญขอประกาศกองบวชห่างทางไข่อ่างมโนพี่น้องเอ้ยไปสไลด์โต เอาคนเดียวซะบักคนดิบ
รู้ที่หลังเขาบอกกันเหรอซุ่มคนสูง
ไอ้บัว